สวัสดีครับ วันนี้มา test งาน หก นิ้วนะครับ เป็นสลิงสายเดี่ยว ขนาด สี่ มิล ลวด สอง มิล ถ้าโทรติดต่อผมไม่ได้นะครับ ทักไปที่เพจกับดักหมูป่าขนาด หก นิ้ว แปด นิ้วครับ หรือว่าทักไปที่ร้าน lazada ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ comment นะครับ เพราะว่าบางทีผมอยู่ในเขาครับ แต่จะมีน้องแอดมินคอยตอบอยู่สอบถามราคาอะไรได้หมดครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดู เออเดี๋ยวบอกอีกทีนะครับ สลิงผมให้ไปความยาว สาม เมตร แต่เวลาดักพันให้มันเหลือสั้นๆนะครับ อย่าให้มันมีแรงกระชากครับ เดี๋ยวมันผิดคิวมันจะขาดเอาครับ นี่ test นะครับ รัดแรงครับ นี่ครับ เรียบร้อยเลยครับ นี่กำลังขึ้นงานอีกร้อยชุดครับ นี่นะครับ สปริง แบบชุบซิงค์สแตนเลสก็มีครับ นี่สองมิลนี่ตัวท็อปครับขายดีครับ ขนาดนี้ความยาวเมตรห้าสิบเมตรยี่มีครับ นี้หนึ่งจุดแปดชุบครับ ซิงค์นี่ครับ กันสนิมใครชอบแบบไหนเลือกเลยครับ อันนี้สแตนเลสครับ ลวดสองมิลนะครับสแตนเลสนี่ครับ ตัวนี้ครับตัวแรงดีครับ ติดมาเยอะ ลูกค้าซื้อแล้วซื้อซ้ำนะครับ ดู comment ที่ lazada ได้เลยครับ สปริงตีนผีก็มีนะครับ เบลเยียมเนี่ยครับสปริงตีนผีขนาดต่างๆครับ มียี่ห้อเบลเยียม ใบคานครับ สตีเว่นก็มีครับ ราคาไม่แพงครับ ทักสอบถามได้ครับนั่นเองนะครับ พร้อมส่งครับ อุปกรณ์ หรือว่าจะเอาเบอร์แอดมินก็ได้นะครับ โทรสอบถามครับ เดี๋ยวผมจดให้ครับ ดูนะครับ นี่แอดมินนะครับ ศูนย์แปดแปดห้าสองหกหกเจ็ดสี่แล้วก็หนึ่งครับ นี่ครับ โทรนะครับเนี่ย ศูนย์แปดแปดห้าสองหกหกเจ็ดสี่หนึ่งครับ เบอร์แอดมิน สายด่วนครับ แต่ทักไปทางข้อความเขาก็ตอบตลอดครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับ แต่ถ้าโทรหาผมบางทีไม่ติดครับ ขอบคุณมากครับผม